เขาได้เบิ่งการแสดงนะครับล่ำเพลิน
ค่ะ ล่ำ
ครับ
ล่ำเดินล่ำยาง
เดิน ล่ำยาว
ล่ำยาวหลายๆท่าทางในการล่ำนะครับเดี๋ยวได้เบิ่งล่ำตังหวายอุบลราชธานีชุมชนวัดแสนสุขจักหน่อยนะครับเนาะกำลังขบวนกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับ
จักหน่อย just minute
จักหน่อยหมายถึงอีกสักครู่ coming soon มาบ้านผมว่า coming soon
just minute อยู่บ้านว่า just minute
ว่า
<laughs> แมน
โอ้จักมินิดน้อยๆเนาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวารินชำราบนะครับ กลุ่มชุมชนวัดแสนสุขนี่โอ้หลายภาคส่วนมาสนับสนุนมาซอยกัน ยังมี To be number one มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวารินชำราบค่ะขอขอบคุณบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะคะ
ครับ ครับ
สนับสนุนทุกปีแล้วก็เราก็อยากจะให้ท่านได้ดูแลเราตลอดไปและตลอดกาลนะคะ โอ้โหแรงเชียร์แรงใจนะคะ บิ๊กซีร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ โลตัสสร้างสรรค์สิ่ง ดีๆ
นั่งง่ามเพิ่นยืนบังครับ อีกขอความหนึ่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยแนมบ่เห็น
ดีดี
ดีดี
สู่ชุมชนนะครับโอเค
เพื่อชุมชนนะขอบคุณหลายๆครับ ผู้ถือป้ายเพิ่นกระยับภาพให้นะครับเนาะ
เพิ่นน่ารักมากเลย
So we're waiting for the show, and the next show, we can see it from far away. It won't be less fascinating than the previous one. I confirm.
ลำชังวาย
ครับลำตังหวาย The dance from the ภูไทยเนาะภูไทย
ครับ
the ไทยสาน in the north, in the mountain area, we call it ภูไทย
ถ้าจะ พูดเรื่องการสืบสานประเพณีการรำตังหวายนะคะมีหลากหลายท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็น
ครับ อืม
traditional นะคะ
ครับ
ค่ะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับมือว่านี่จุดการแสดงจุดแรกมองนี้ครับสิ้นสุดการแสดงสุดท้ายนี่บ่ายโมงครึ่ง
เมื่อนี้แหละครับ
13 นาฬิกามื้อนี้ล่ะคะ
มือนี่ตอนนี้จักโมงเหรอบ่ายสองกำลังสีเครื่องแหละครับโอ้จัดเต็มอีหลี
ท่าน
ครับ
ญาตินักท่องเที่ยวมาแล้วบ่จูใจก็เลย
พ่อเมื
แม่นครับ
องบอกว่าสิพยายามกระชับที่สุดบอกว่าบ่ให้เกินบ่ายโมงย่านพ่อแม่พี่น้องหิวเข่า
จัดใหญ่ๆเลย ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าบ่ายโมงนี่ก็บ่มีจริงแล้วนะคะ
บ่เพิ่นบ่ไปกินข้าวนะครับ เพิ่นถ่าเบิ่งเพิ่น
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่
เสียดายนะ
ก็อยู่เป็นหมู่กันนางล่ำกับพ่ท่านได้กินข้าวนะครับผู้แสดงกับพ่ท่านได้กินข้าว
นอิ่มกับการแสดง ละผู้ภาคละบัดนี้
ผู้บรรยายกับพ่ท่านได้กิน
อยู่เป็นหมู่กัน
อยู่เป็นหมู่กันครับอาจารย์อยู่ข้างผมนี่มาแต่เช้าเลยนะครับมาจองที่นั่งไว้เลยเพิ่นว่านี่ออกไปจักหน่อยไปพักจะเข้าหรือสิมานั่งถ่า
ครับ
ยานเสียมาย่านเสียมา
เบิ่งขบวนเนี่ย่เทียนตอนกลางคืนอีก ครับ การแสดงลำตังหวายอุบลราชธานีนะครับ จากชุมชนวัดแสนสุขวารินชำราบกำลังเคลื่อนเข้ามา
ครับ ผมเลยซื้อมักซื้อชุมชนเนี่ยครับชุมชนแสนสุข
สุดยอดอีหลีนะคะ
ครับ
โอ้ยเนี่ยเมืองสีสันการแต่งกายของเพื่อนครับสุดยอดนะครับเนาะสดใส
ไร้กังวล
Happy Community แสนสุข
แสนสุข ถ้าเบิงเดอร์ลีลาอย่างมาซื่อๆนี่สิเป็นแนวใด
ครับ So we're welcoming performance from Sansuk communities that put on blues and yellow, representing auspicious colors.
ขอบคุณท่านกำนันลุนหงคำนะคะกำนันตำบลแสนสุขสนับสนุนรถเครื่องเสียงนี่ขนาดกำนันสนับสนุนรถเครื่องเสียงสิเป็นแนวใด
ครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดซอยกันนี่ลิขอเสียงปรบมือต้อนรับกลุ่ม
ครับ ครับ
ชุมชนวัดแสนสุขวารินชำราบกับชื่อชุดการแสดง
ครับ
ลำตังหวายอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
ชุมชนแสนสุขยิ้มเป้ยๆเลยครับพร้อม อะไร
Big smile big smile เปยเปยคือการยิ้มแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เฮ้
ยาวพี่น้องยาวมา
เฮ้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 
เอ้า เชิดเชิด
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เชิดเชิด
เฮ้เฮ้
มีตั้งแต่รุ่นแรกแย้มรุ่นเบ่งบานและรุ่นที่ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคล
วัยรุ่นยุค 90 ครับฟังทั้งผุนวัยรุ่นยุค 90
กองเชียร์เยอะมาก
เฮ้เฮ้ เฮ้จ้าจ้าจ้า ยวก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 นี่แปลว่าอย่างเนาะ ย่อย่อลงนะครับ เออเออ เออเออเออ พี่กรกฎครับตลอดช่วงเวลาหลายปีที่เราทำการพากเทียนพรรษาผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องไม่ลุกเลยนะครับ ปีนี้ไม่ลุกเลยนะครับ ไม่มีท่านไหนลุกเลยนะครับบ่ายสองกว่าแล้วนะครับ ทุกจุดการแสดงทั้ง5จุดตอนนี้นะครับจากการอัปเดตเนี่ยเต็มทุกจุดนะครับคึกคักคึกคืนทุกจุดนะครับ ถือเป็นปรากฏการณ์งานเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้จัด2 วัน 2 คืนนะครับ ปีหน้าเนี่ย
3 วัน 3 คืนปีต่อไป
<laughs> มากกว่าหรือเท่ากับแน่นอนนะครับ
น้องๆหนูๆสองคนทนไม่ไหวครับมากับผู้ปกครอง ท่วงทำนองสนุกเหลือเกินลุกขึ้นมาฟ้อนเลยครับ
โอ
ผู้ปกคร้องโอ้โหนี่สืบสานงานเทียนครับ
นี่แหละค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
โอ้ยอยากสอเด็กหน่อยเด้ว่ามาแต่ใส่ คนงามเอ๋ย และนี่คือต้นเทียนประเภทแกะสลักจากวัดแสนสุขนะคะ
ครับ จากวัดแสนสุขนะครับ แม้แต่เทพธิดาก็ยังรำเลยนะครับ บนประติมากรรมต้นเทียน เทพธิดาก็ยังรำเลยนะครับแสนสุขจริงๆนะครับชุมชนนี้
ใช่ค่ะ แสนสุขมากๆ
นะครับ
โอ้โห ให้กำลังใจนางป้ายและนายป้ายทุกๆท่านนะคะ
ผู้ถือป้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวยสดงดงามแล้วหล่อล่ำนะคะ
ครับ
และให้กำลังใจกับทีมงานถ่ายทอดสดทุกสื่อทุกๆสำนักข่าวด้วยครับขอเสียงตบมือด้วยครับ สุดยอดมากครับสุดยอดมากขอบคุณครับ
ขอบคุณกองเชียร์
<laughs>
ลูก
We extend our word of encouragement to all people who you come not only just to watch, but you promote, help us promote tourism in Ubon Ratchathani Candle Festival. As I mentioned earlier, that the very last candle float ดูนะครับพี่น้องต้นสุดท้ายนะครับ ต้นเทียนต้นสุดท้าย the very very last,
The last
the very last นะครับ coming
อู้
to town นะครับ
อีกสักครู่อีกสักครู่
จักหน่อย
อีกสักครู่
จักหน่อยนี่คือต้นเทียนประเภท
โบร
เทียนโบ
โบ
าณ
ราณจากกุดข้าวปุ้นนะครับ
ราณนะครับ
ต้องให้คนโบราณแบบดิฉันพูดถึงนะคะ
เทียนโบราณขนาดเล็ก
สวยงามนะ
ขนาดเล็กที่ใหญ่
จากกุดข้าวปุ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้คนโบราณได้บรรยายนะครับ
123 ปีบรรยายมานีพี่น้องกสิเงึดเงึด is amazing
That's amazing.
นะคะซึ่งต้นเทียนประเภทโบราณขนาดเล็กนะคะของอำเภอกุดข้าวปุ้น ท่านสังเกตดูใจกลางเทียนนี่คือสีขาว สีขาวสื่อถึงว่าชาวอำเภอกุดข้าวปุ้นทำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา
ครับ
และปีนี้เป็นปีที่สำคัญเป็นปีมหามงคล
ครับ
เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสงค่ะ ขอบคุณกุดข้าวปุ้นด้วยเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ตามมาด้วยขบวนต้นเทียนโบราณขนาดเล็กนะครับจากชุมชนวัดสิริสารคุณครับร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนในปีนี้
สิริสารคุณ
และขอเสียงตบมือต้อนรับพญาเทียนจากวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับเป็นพญาเทียนต้นเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในประเภทแกะสลักจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ฟังเสียงปรบมือของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใหญ่จริงขอเสียงตบมือขอเสียงเชียร์ดังๆครับพี่น้องครับ
เสียงปรบมือโคบโคบครับพี่น้องโคบโคบเลย
โคบนะคะ
โคบโคบครับ
คำว่าพญาเทียนนะคะดูจากใจกลางลำต้นเทียนเรียกว่าพญาเทียนเปรียบเสมือนหัวใจนะคะ
ครับ ครับ
พญาเทียนอยู่ใจกลางอยู่ภายใต้การแวดล้อมขององค์ประกอบเทียนนี่คือพญาเทียนของบริวารเทียนทั้งหลายนะคะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นส่วนที่ช่างเทียนจะพิถีพิถันแล้วก็กรีดให้คมลึกการคมลึกนั่นก็คือการใส่ใจเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้กรุณามาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นถึงความประณีตบรรจงใส่ใจและที่สำคัญองอาจสวยสง่างามที่สุดกับพญาเทียนอำเภอวารินชำราบจากวัดผาสุการาม
ครับ วารินชำราบ ผาสุการา ม Ladies and gentlemen, and the last but not least, this afternoon, this evening, it's still, this is the masterpiece from Wat Pha Sukaram, Warin Chamrab district, the land of Dhamma, Dhamma teaching of Lord Buddha, the land of great artists, the lands of Warin Chamrab by the Moon River banks. This is masterpiece, this is giant candle float, very, very big, and artwork is beyond my explanation. And this is the spirit of celebration, of our celebration here in Ubon Ratchathani. I hope you enjoy and you appreciate artwork. And of course, this afternoon, soon as the sun set by 5, 6, we come back here again and we'll see you again.
Yes, and thank you for พระครูเกษมรัตโนบลเจ้าวาดวัดผาสุการาม ท่านอุดมศักดิ์นวลสิรินายอำเภอวารินชำราบ and ท่านจิรชัยไกลกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ
ครับ วารินชำราบ
ครับผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวครับนี่คือความสวยสดงดงามความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีที่เรามอบให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่มาเยือน
อาคันตุกะ
อุบลราชธานีเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
72 พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรม
งามล้ำ
งามล้ำเมือง
งามล้ำเมือง
เมืองสี่แสง
สี่แสงและวันนี้เป็นการแสดงแห่เทียนภาคกลางวันวันสุดท้ายคืน
ครับ
ค่ะ
นี้การแสดงภาคกลางคืนคืนสุดท้ายณ
ยังมี
ใช่
ครับผม
ที่นี่มาชมฟรีท่านไปพักอีกสักครู่มาจับจองที่นั่งแห่งนี้นะครับมาซึมซับมา
ค่ะ
ครับ
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง
มาดื่มด่ำบรรยากาศ
ใช่ครับ
บรรยากาศงานแห่เทียนอุบลราชธานี ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชน ทุกสำนักข่าวที่ร่วมกันถ่ายทอดสด ช่วยกันเผยแพร่กิจกรรมนี้ไปสู่สายตาชาวโลกนะครับ ผิดพลาดประการใดทีมงานของเราต้องขออภัยด้วยครับ ผมกรกฎภูมิ ผู้บรรยายจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์ครับ
ดิฉันธนิฐาศรีอุลารวัฒน์ผู้บรรยายภาคภาษากลางบ้าง อีสานบ้างอังกฤษบ้าง
และ
ครับ
และก็นานาชาติถือว่าเป็น international mini mini นะคะ
ครับ มินิครับ
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัย
ครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ซ่อมค่ะ
ครับผมอาจารย์อุ้ยนะครับยุทธชัยพุ่งทองจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับเช่นกันนะครับหากมีผิดพลาดประการใดนะครับเพื่อความสนุกสนานและความสมบูรณ์แบบเพื่อจิตวิญญาณของการเฉลิมฉลองนะครับต้องขออภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Thanks for being a part of the celebration and we hope to see you next time next year. If it's not enough this afternoon, you can come and join with the celebrations again. So thank you very much and I'll see you next year. Thank you.
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศรวมทั้งภาคส่วนต่างๆนะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีในปีต่อๆไปกับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีหน้าเราจะมาเจอกัน 124 ปีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี โชคดีมีความสุขคืนนี้เจอกันสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับ ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆทีมงานสปิริตครับพี่น้องครับตบมือให้กับทีมงานเครื่องเสียงด้วยครับ